แต่เข้าเกมเกี่ยวที่กับ stream วะ
เฮ้ยทุเรียนเจอกับอีกาแล้วเหรอวะ
add ได้
ฮัลโหล เอาไม่ใช่30 มกรา
อยากมีมนต์เสน่ห์ที่
ทุเรียนจะเจอกับอีกาเมื่อไหร่วะ
นี่เลย
อาทิตย์หน้าปะ
ขวดชมพู
ฮัลโหล
โอ้ยสัตว์อะไรเนี่ย
เชื่อกูหน้ากากทุเรียนคืออะตอมชนะกัน
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองที่ว่าอย่ามาเสียเวลา
เชื่อกูหน้ากากทุเรียนคืออะตอมชนะกัน
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะ
อะตอมชนะกันจริง
ดีเจอะตอมเมก ไหนอะชื่อมาเร็วๆช้าช้ายังช้าอยู่